ความสุขของเจ้าหยกน้อย ดูมันทำดูมันทำ ควายน้อยก็คือหมาน้อยก็คือเด็กน้อย เฮ็ดหยังก็เป็นตาซัง บ่รู้ว่าใหญ่ขึ้นสิเอาไปไส ค้ำคูณเด้อมึงเอ้ยหยกเอ้ย ขี่แม่ขี่คออีแม่ หยกน้อยขี่คอแม่เพชรหยอก เอ้อ เอ้อน่ะขี้ดื้อ เอ้า ได้น้องเป็นตัวแม่เด้อ หยกเอ้ย หือ ครับ ครับ สวัสดีครับ อือ อืม อย่าดื้ออย่าซน กินนมกินหญ้า โตไวๆ เป็นพ่อพันธุ์เด้อหยกเอ้ย นี่แหละงัว งัวเอาติ่ง ได้สมาชิกใหม่ได้สมาชิกใหม่ ได้ตัวแม่ว่าซั่นโศกหลาย เอาเข้าคอกบ่ได้ครับคอกอยู่บ้าน ที่นี่นาอยู่ไกลบ้าน ห่างจากบ้านประมาณสามกิโล ก็เลยเอาไว้นี่ครับ เอาไว้นี่บัดที่นี่กลางคืนนะ สองตัว สองตัว อ้ายพี่เขา กินหญ้าเบิดคืนอิสระเสรีภาพ กินแล้วก็มานอนมาหยอกเมีย ประมาณสี่คืนว่าซั่นก็สิกลับบ้าน อยู่เป็นหมู่บักหยก อยู่เป็นหมู่หยกน้อยอยู่เป็นหมู่พลอย อยู่เป็นหมู่ไอ้เพชร อยู่เป็นหมู่พิมพ์ผกา นอนอยู่นี่ หมอ เขียนหลอดเขียนหลอดในหลอด ผสมเทียม เก้าเจริญว่าซั่น ว่าสิออกตั้งแต่กุมออกอยู่ห้าธันวาว่าซั่นว่า จนบัดนี้ กุมภายังบ่ทันออก คิดว่าเขาน่าสิเขียนผิด น่าจะประมาณห้าเดือนหกเดือนครับมันจั่งสิเห็นลูกเห็นโตเขา ที่สิคลอด บรรยากาศยามแลง ส่ำนี้เนาะ นี่รีสอร์ทน้อย รีสอร์ทน้อยนอน นอนผู้เดียวเสาร์อาทิตย์เมียมานำเป็นหมู่ว่าซั่น ส่ำนี้ล่ะเนาะ สำบายดี จุ๊บๆ